สวัสดีค่ะทุกคนพบกันกับเบียร์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเบียร์จากร้าน Outdoor Rangsit ก็พาทุกคนมาดูรีวิวแก้วใบใหม่รุ่นใหม่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ จากแบรนด์ Coleman นั่นก็คือ Coleman Tumbler นะคะ รุ่นนี้นะคะมีขนาดอยู่ที่ 20 ออนซ์หรือประมาณ 600 ml นั่นเองค่ะทุกคนเข้ามาด้วยกันทั้งหมด 2 สีนะคะ ด้านหน้าเบียร์เลย สีฟ้าก็น่ารักสดใส หรือจะเป็นสีดำสาย dark สาย cool บอกได้เลยนะคะว่าแก้วรุ่นนี้เนี่ยเขาทำมาเอาใจนักดื่มมากๆเลยนะคะทุกคนเพราะว่าอะไรพิเศษมากๆ ดูนี่ ทาดา ด้านล่างของแก้วนะคะเขาจะมีที่เปิดขวดแบบฝาจีบแบบนี้ได้เลย บอกแล้วไงว่าเอาใจนักดื่มค่ะทุกคน แล้วขนาดเนี่ยก็กำลังพอดีมือเลยนะคะ อยู่ที่ 20 ออนซ์เนาะแล้วตัวฝาของเขานะคะเป็นฝาสไลด์แบบนี้นะคะทุกคนสามารถยกดื่มแบบนี้ก็ได้กิ๊บเก๋ หรือจะใส่หลอดก็ได้นะคะ บอกได้เลยว่าน่ารัก so cute มากๆเลยล่ะค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ แก้วรุ่นนี้นะคะ มีประจำการอยู่ที่ร้าน Outdoor Rangsit เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สต็อกแน่นๆเลยนะคะ ใครเนี่ยที่กำลังมองหาแก้วเก็บความเย็นนะคะ จากแบรนด์ Coleman เบียร์แนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ สามารถสอบถามเบียร์ได้ทุกช่องทางของร้าน Outdoor Rangsit เลยนะคะสำหรับวันนี้เบียร์ขอตัวไป ดื่มน้ำก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ